วันนี้เราจะมาปลูกพริกกันครับ นี่ครับ ได้พริกมาหนึ่งต้น ขุดมาครับ แต่ว่ารากเขากุดครับรากสั้นมาก แล้วว่ามีรากขาดบางส่วนเป็นพริกหอมครับ พริกเม็ดเล็กแต่ราคาโลละ200กว่าบาท เราจะมาปลูก แต่ให้มีดินติดมาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าในดินนี้ เขามีแร่ธาตุ ที่เขาคุ้นเคย มีสารอาหารเขาปรับตัวอยู่ในดินนี้ ถ้าเราเอาดินเก่าออกทั้งหมดที่ขุดมา ก็จะทำให้พริกเหี่ยวเฉาเพราะปรับตัวกับดินใหม่ยากครับ เราก็จะมาขุดแปลงกัน อันนี้เป็นดิน ที่หมัก นี่ครับ หมักและกับกองหลายครั้งแล้ว เราก็จะ ขุดทำหลุม นี่ครับ เมื่อเราพรวนดิน ด้วยดินที่เราเคยหมักหญ้าฟาง หญ้าสดๆที่ตากในสวน ดินก็จะร่วนซุยครับ เมื่อเราหมักไว้อันนี้หมักไว้นานแล้วครับหลายเดือนแล้ว ดินจะร่วนและเย็น ถ้าดินยังร้อนแสดงว่าการย่อยสลายยังไม่ดีครับ ถ้าปลูกพืช ก็จะทำให้เหี่ยวตายเพราะความร้อน และการ ย่อยของจุลินทรีย์ ก็จะเป็นอันตรายกับรากพืชด้วย เพราะจุลินทรีย์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตครับ เขาจะ ไม่รู้ว่า อันนี้ซากพืช ซากสัตว์ที่เราต้องการเอาไว้หรือเปล่า เขาก็จะทำลายรากไปด้วย ถ้าดินร่วนแบบนี้มีจุลินทรีย์แน่นอนครับ เพราะเราเคยราดรด น้ำหมักจุลินทรีย์ไว้ แม้ในดินก็มีจุลินทรีย์ เราก็จะมาผสมนี่เลยครับ สิ่งสำคัญ ที่ทำให้เก็บความชื้นได้ดี และ มีค่าเป็นด่างคือ ถ่านจาก ที่เราเผา ถ่านและมีเศษถ่านเล็กๆอันนี้ก็จะใหญ่ไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ทุบสักหน่อยก็ได้ แต่ผมเอามาสดๆเลย ใส่ผสมไว้บ้างครับ อันใหญ่ก็ทิ้งไป และจะโรยด้วยขี้เถ้าสักหน่อยครับ เพิ่มความเป็นด่างให้กับดิน ไม่ต้องมากครับเพราะว่าดินแถวนี้ก็ น่าจะเป็นด่างอยู่แล้วสีนี้ ดูจาก รูปลักษณ์ความคุ้นเคยเราจะรู้ครับถ้าดินเป็นกรดก็ ส่วนใหญ่จะเป็นดินที่ ออกจะเป็นสนิม แดงๆดินจะเป็นกรดปลูกอะไรไปเชื้อโรค ทำลายรากแน่นอนครับ เพราะว่า พวกเชื้อ ราไม่ดีชอบดินที่เป็นกรด นี่ครับ ต่อไปเราก็ นำพริกมาปลูกได้เลย วางกล้องก่อนครับ เราก็จะกลบ ด้วยดินใหม่ครับ ไม่ยากครับเขาจะ ให้มีดินร่วนๆไว้บ้าง ที่รากแล้วก็กลบด้วยดินก้อนใหญ่ก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ต้องไปเหยียบนะครับ รดน้ำเขาก็จะชุ่มไปเอง หรือเราจะเอาเศษฝุ่น ดินร่วนๆมากบก็ได้ แค่นี้ก็ เป็นการปลูกพริก ที่รอดแน่นอนครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูและคุม ด้วยเศษหญ้า นี้เป็นเศษหญ้าที่ถากไว้ครับ รักษาความชื้น ช่วงแดดแรงๆหน้าร้อน หน้าร้อนแดดแรงเราต้อง คุมหญ้าคุมฟางแห้ง หลังจากนั้นเราก็จะใช้นี่ครับ น้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วยเพื่อ ช่วยให้ มีสารอาหาร ย่อยสลายฆ่าเชื้อโรคในดินที่ไม่ดีครับเชื้อราที่ไม่ดี เติมสัก50 เซนครับ50 ซีซีไม่ใช่50 เซน50 ซีซี น้ำสัก10 ลิตรพอครับ เป็นการช่วยย่อยสลาย และกำจัดเชื้อราที่ไม่ดี และจะทำให้ต้นเขางามด้วยครับเพราะว่า หมัก มากับ หน่อกล้วยที่ว่า เร่งการเจริญเติบโตของรากเซลล์พืช และมีผัก ที่เหลือจากครัวเรือนเราก็มาหมัก ลดให้ชุ่มเลยครับครั้งแรกต้องลดให้ชุ่ม แต่ดินก็มีความชื้นอยู่แล้วครับถ้าว่า เราปลูกไว้นานแล้วไม่ต้องรดน้ำเลยดินถ้ายังมีความชื้น นี่ก็เป็นการปลูกแบบง่ายๆบางครั้งถ้าเราไม่รู้ การนำพริกขุดมาแบบนี้เขาไม่ได้งอกและมีดินติดแบบที่เราเพาะ ในถาด อันนั้นเขาจะคุ้นเคยกับดินตั้งแต่เล็กนี่เราย้ายมา ก็จะทำให้พริกเหี่ยวเฉาและตายได้เหมือนกันครับ ยิ่งมาเจอแดดแรงๆหน้าร้อนนี้ แต่นี่เดี๋ยวจะให้ดูครับ ไม่กี่วัน เขาก็จะ งาม และออกดอกออกผลได้ แบบต้นนี้ครับ นี่ก็เป็นพริกชนิดเดียวกัน คือพริกเม็ด เล็ก เรียกพริกหอมก็ได้ครับอันนี้ก็ออกดอกดี ออกดอกออกผลเรื่อยๆเราก็ลดรากน้ำหมักบ้างครับไล่แมลง อย่าให้มีใบเหลืองแบบนี้ครับ เด็ดออกได้เพราะบางทีจะมี แมลง หวี่ขาว มาเกาะกินและ ทำให้เกิดเชื้อราเชื้อโรคได้ พริกถ้าได้บำรุงด้วยน้ำหมักเรื่อยๆเขาก็เจริญเติบโตได้ดีนอกเหนือจากเราปรุงดิน ด้วยน้ำหมักไว้แล้ว เมื่อปรุงดินด้วย ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไว้แล้วจะเป็นขี้วัวขี้ไก่ได้หมดครับถ้าเราปรุงดินไว้กับหญ้าสด ในสวน ไม่ต้องไปหาที่ไหน วันนี้ก็มา ทำวิธีปลูกพริก ให้ดูว่าการย้ายพริกมาปลูกใน การเปลี่ยนแปลงของดิน ที่ปลูก จะทำให้พริกรอดได้แบบไหน ถ้าดินที่หมักไว้ใหม่ๆไม่นาน ถ้าเรากลับกอง ยังไม่ถึง2 เดือน2 เดือนขึ้นไป ยิ่งมีมูลสัตว์ที่ไม่ได้ตากแห้งมาด้วย ก็อาจจะยังไม่ย่อยสลาย ทำให้มีเชื้อโรค เชื้อราที่มาเกาะกินพืช อันนี้ก็จะย่อยหมดแล้วครับ หญ้าฟางทั้งเกตเหี่ยวแห้งต่อไปถ้ารดน้ำบ่อยๆครับ ทุกวันต้องรดน้ำ ปุ๋ย ที่เราหมักแบบในสวนแบบนี้ ดินเก่าเขาเคยแข็งกระด้างมากครับ เป็นดินเหนียวพื้นที่ติดทะเลนะครับไม่ใช่ดินทรายดินเหนียว ผมส่วนใหญ่จะปลูกข้าว อันนี้เป็นบางก้อนครับ สับพรวนไปพรวนมา ดินเก่าเขาเคยแข็งก็หลบรอดมาบ้างครับ แต่ถ้าขุดลงไปก็นิ่มหมดครับเมื่อเหมือนที่ขุดให้ดู ในหลุมปลูกพริกนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จ พิธีแค่นี้ครับการปลูกพริก เราจะมา ถ่ายให้ดู ในอีกระยะหนึ่งครับว่าจะ โตขึ้นหรือจะเหี่ยวตายไปก็คอยติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ